ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตามกระแสตอนนี้ไม่ทันไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟสเก็ต ซัพบอร์ด เซิร์ฟบอร์ด แค้มปิ้ง ครัวซอง หรือว่าคลับเฮาส์ วันนี้เรามีโปรแกรมเที่ยววันเดียวทำทุกกิจกรรมฮิตมาให้ เฮ้ยจริงดิ จริง เอางั้นก็ไปดิ และนี่คือเที่ยววันเดียวทำทุกเทรนด์ที่ปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำหรับเทรนด์แรกแน่นอนครับ ตอนนี้หลายคนยังหาซื้อเลยไม่ได้เพราะว่าโรงงานผลิตไม่ทันแล้วนั่นก็คือเซิร์ฟสเก็ต วันนี้เราจะมาถ่ายรูปการเล่นเซิร์ฟสเก็ตชิคๆกันที่ถนนเลียบหาด pak nam pran ที่หลายคนบอกว่าวิวสวยประดั่งไมอามี่บีชเลยทีเดียว แลนด์มาร์คสุดเท่ของที่นี่ก็คือต้นตาลสามต้นนี้ครับ เออขึ้นเรียงกันสวยงามจัง ตัดกับทางเดินสีเหลืองแดงที่อยู่ริมทะเลที่สามารถทำกิจกรรมได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นวิ่ง ปั่นจักรยาน นั่งชมวิวเงียบๆ หรือจะเล่นเซิร์ฟสเก็ตตรงนี้ก็บรรยากาศดีๆครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ยินเสียงคลื่นทะเลอยู่ข้างๆตลอดเวลา ถ้ามาในช่วงเย็นจะบรรยากาศดีเป็นพิเศษเลย และที่สำคัญก็คือถ่ายรูปสวยเหมือนอยู่ไมอามี่เลย พ่อเคยไปเหรอ เฮ้ยดูรูปจาก Google เอา ว่าสั้น สามารถถ่ายรูปเท่ๆไปลง ไอ จี ได้หลายมุมเลยครับ ผมลองจูงหมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตตรงนี้ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะ นี่จูงหมาหรือหมาจูง ผมว่าที่นี่เป็นตัวอย่างการทำทางเท้าที่ดีเลยครับคุณผู้ชม เพราะว่าทั้งกว้าง แล้วก็ดูรู้ว่าถูกออกแบบมาโดยนึกถึง landscape ที่สวยงามครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโค้งที่รับกับต้นตาลสามต้น และก็คลื่นทะเลที่ซัดสาดไปมาเนี่ยมันดูเข้าไปหมด คือถ่ายรูปมุมไหนก็ดีไปหมดเลยครับ พ่อครับโบร้อน พ่อจะเก๊กอีกนานไหมครับ และเทรนด์ต่อมาก็คือครัวซอง ใกล้ๆกับ pak nam pran ก็มีคาเฟ่เล็กๆอยู่มุมหนึ่งในตลาดชื่อว่าปากน้ำคาเฟ่ครับ ที่นี่มีครัวซองขายด้วยครับ แต่ว่าเออมันหมด ใช่แล้วครับ เจ้าของร้านบอกว่าหมดแต่เช้าแล้วจ้า เพราะว่าเทรนด์กำลังมาจริงๆครับ ผมเลยซื้อโฮลวีตมากินแทน เอ้า อร่อยเฉยกินโฮลวีตกับโกโก้เย็นก็ได้ เดี๋ยวลองทำโปรดิวเซอร์รายการวัตถุดิบนะครับทำไมครัวซองถึงฮิต
ไม่รู้ มันก็เหมือนชานมไข่มุกว่าที่แบบอยู่ดีก็ฮิตขึ้นมา
ฮิต
แต่พี่อะกินมาเป็นสิบปี
กินกับโอวัลตินครัวซองไม่มีเรากินโฮลวีตแทน แล้วเราก็จินตนาการว่ามันเป็นครัวซอง
ก็กินเลย ก็กินกับเออน่ะจริงๆมันต้องมีแยม มีน้ำผึ้ง มีเนย หรือมีแบบช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยกล้วย
อื้อหือ กาแฟเป็นไงบ้าง กาแฟอร่อยนะครับร้านนี้
หอมหอม
ปากน้ำคาเฟ่
ถ้าแง่ location มันจะอยู่ตรงข้ามกับตลาดตลาดเลยอะ
กาแฟรู้สึกว่ามันหอมนะ หอมกลิ่นคั่วกาแฟนะครับ โฮลวีตที่นี่อร่อยจริงๆครับ กินเปล่าๆได้เลย เนื้อข้างในเนี่ยนุ่มเด้งคือดีมาก แถมกาแฟเนี่ยหอมกลิ่นกาแฟคั่ว ใครมา pak nam pran ก็อย่าลืมแวะมาที่นี่กันได้ และถ้าคุณยังไม่มีภาพถ่ายถือเซิร์ฟหรือพายซับแล้วล่ะก็ ที่เขาตะเกียบหัวหินใกล้ๆปราณบุรี ก็มี Weekend Surf Club ครับ คือที่นี่มีโซนให้เช่าเซิร์ฟบอร์ดและซัพบอร์ดหลายแบบด้วยกัน
แล้วเราก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราชอบสีไหน โดยวิธีการเช่าบอร์ดก็ติดต่อไปที่เพจ Weekend Surf Club ได้เลยนะครับ แล้วก็ค่าเช่าบอร์ดก็ชั่วโมงแรก สองร้อย บาท ชั่วโมงถัดไป หนึ่งร้อย ถ้าเหมาทั้งวันเลยก็ หกร้อย บาทนะครับผม สีอะไรดีวะ สีเหลืองนะ สีมหึหมา ถ้าเกิดคลื่นเล็กเราก็จะเปลี่ยนไปเล่นซับบอร์ดแทน เพราะว่าจะได้เอาหมาขึ้นด้วยเนาะ แต่วันนี้ เอานี้มาถ่ายรูปเล่นเก๋ๆ ตามเทรนด์ระหว่างเราต้องแบกเซิร์ฟใช่ไหม ต้องแบกเซิร์ฟ ทุกคนครับ เนื่องจากวันนี้คลื่นค่อนข้างลูกเล็กนะครับ พี่เขาแนะนำให้เป็นซับบอร์ดแทนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะพาหมาไปพายซับกัน ปกติเราพายบนแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะพาหมาลงทะเลพายซับนะครับผม และอันนี้นะครับคือความจริงของเรานะครับ ก็คือซับนะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟ แต่ว่า เราก็ได้รูปเท่ๆจากเซิร์ฟไปแล้ว ข้างหน้านี่คือคลื่นที่ไม่ใหญ่มาก เหมาะกับการเล่นซับนะครับ ตอนนี้ผมกำลังพากูต้า กูต้าก็ละ โอ้ยหนักกูต้าก็กำลังตื่นเต้นนะครับ ที่จะได้ ขึ้นเซิร์ฟ เอ้ยขึ้นซับ โอ้โห ลมแม่งพัดจริง รู้ พี่ตัวเบาขนาดไหนวะ วางเลยนะ
โหพี่
วันนี้คลื่นค่อนข้างลูกเล็กนะครับ ข้างหน้านี่คือคลื่นที่ไม่ใหญ่มาก เหมาะกับการเล่นซับนะครับ เหมาะกับการเล่นซับนะครับ
ส่วนสนิมก็กำลังตื่นเต้นกับฉลามแห่งอ่าวไทย เขากำลังจะต่อสู้กับฉลาม แต่ดูเหมือนว่าฉลามจะกลัวสนิม ไม่น่าปล่อยให้มันดูการ์ตูนตัวเดียวเลย เขาบอกกันว่าที่เขาตะเกียบหัวหินเนี่ยมีช่วงที่คลื่นดีๆ ติดท็อประดับประเทศด้วยนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้คลื่นเริ่มมาแล้วนะครับ หรือถ้าใครอยากมาถ่ายรูปเฉยๆ เพราะเล่นไม่เป็นแบบผมก็สามารถเช่าเซิร์ฟหรือซับลงไปเล่นหรือว่าถ่ายรูปชิคๆได้วันนี้คลื่นดูเหมือนจะแตกฝอยนิดนึงทำให้เราพาเซิร์ฟและซับออกไปข้างนอกกับหมาได้ค่อนข้างยากนะครับ เราจึงใช้เทคนิคยืนบนหาดแบบนี้แล้วถ่ายรูปออกมา ก็ดูยืนบนบอร์ดได้อย่างเซียนเสมือนว่าเล่นเป็น
วงการบันเทิงอะเนอะ
วงการบันเทิงอะเนอะ และเทรนด์ต่อมาก็คือ Clubhouse ว่างๆก็กดเข้า Clubhouse ไปเปิดห้องซะหน่อย อุ้ยลืมไปใช้ Android และเทรนด์สุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือแคมปิ้งครับ ซึ่งวันนี้เรามากางเต็นท์ริมทะเลกันที่ชายหาดที่เรียกได้ว่า Hidden Place เหมาะกับการพาหมามาทะเล เพราะว่าทั้งเงียบสงบกว้าง คนน้อย นั่นก็คือหาดสามร้อยยอดนั่นเองครับ หาดสามร้อยยอดเป็นหาดที่เงียบสงบ เป็นชายหาดยาวประมาณ เจ็ด กิโลเมตร รอบๆมีรีสอร์ทที่พักอยู่ให้เห็นบ้างประปราย พวกเราชอบพาหมามาที่นี่บ่อยๆครับ เพราะว่าคลื่นไม่แรงมาก สามารถปล่อยหมาให้วิ่งเล่นได้เต็มที่ ถ้าใครจำได้คลิปทะเลครั้งแรกของจัมโบ้ก็คือที่นี่แหละครับ ระหว่างกางเต็นท์เราก็ปล่อยให้หมาได้วิ่งเล่นกันที่ชายหาดเต็มที่เลยนะครับ
วันนี้เราจะมาปิกนิกน่ารักน่ารักเหมือนอารมณ์แบบแคมปิ้งที่ริมหาดที่นี่นะครับ แล้วก็ จะปล่อยหมาเล่นน้ำตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะครับผมพร้อมกันหรือยังหนิมพร้อมไหม ให้ถ่ายว่าใครจะลงน้ำบ้างแววใครลงน้ำบ้าง
พี่ยศ
แล้วปล่อยเลยนะหนิมไปแล้วหนิมไปแล้วหนิมไปแล้วอ่ะหนิมปล่อยเดียวปล่อยหนิมตัวเดียวก่อน ไปไหน หนิมไปแล้ว เฮ้ย ได้นี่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 สนิมไม่กล้าลงน้ำโบโชว์ดิครับ โชว์ให้ดูดิว่าโกลเด้นเขาชอบเล่นน้ำแบบไหน
อ้าว
ทะเลอยู่ฝั่งนี้ลูก หรือว่าแบบจริงๆการมาทะเลมันก็ไม่จำเป็นต้องลงน้ำทุกครั้งวะดูดิหมาเราไม่อยากลงเลย อ้าว พอบอกไม่อยากลงเท่านั้น
เอาไปไปแล้ว
และนี่คือเสือดาวแห่งทุ่งหญ้าสวรรณาส่วนนี่คือกระทิง มันทั้งคู่มีทีท่าว่าจะไล่ล่ากัน เสือดาวค่อยๆหมอบลงอย่างช้าๆตามสไตล์นักล่าแห่งความเงียบงัน ส่วนกระทิงก็ไม่เกรงกลัวใดๆ เพราะว่ามีพละกำลังที่แข็งแกร่ง และในที่สุดมันทั้งคู่ก็วิ่งซัดกัน
โอ้ยผิดตัว
โอ้ยผิดตัว ไปเล่นที่อื่นไป ถ้าจะกางเต็นท์ที่ทะเลก็อย่าลืมหาที่ที่ไม่ห่างไกลจากผู้คนเพื่อความปลอดภัยกันด้วยนะครับ ทุกคนครับการพาหมามาทะเลมันมีข้อดีอยู่หลายอย่างด้วยกันนะ ไม่ว่าจะเป็นการลดความเครียดให้กับเขา เพราะว่าเขาจะได้เจอโลกใบกว้างสุดลูกหูลูกตาอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน ไม่เหมือนกับในรั้วบ้าน นอกจากนั้นก็ยังเป็นการสร้างความทรงจำที่ดีให้กับหมาแล้วก็เราให้หมาได้เจอเพื่อนใหม่ๆหรืออาจทำให้หมาที่ดูเงียบๆนิ่งๆที่บ้านกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งก็ได้ ถ้าคุณมองตาหมาที่บ้านแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้แววตาของเขาดูเหงาๆเบื่อๆลองพาเขามาทะเลสักครั้งนะครับ ที่ปราณบุรีนี้ก็ได้ แต่อย่าลืมพกอุปกรณ์มาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นที่เก็บอึ สายจูงหรืออื่นๆ แล้วก็รักษามารยาททางสังคมกันด้วยนะจ๊ะ และทั้งหมดนี้ก็คือวันเดียวทำทุกกิจกรรมฮิตที่ปราณบุรีกับหมาหมา แต่ไม่ต้องทำตามครบก็ได้นะ เพราะว่ามันเหนื่อยชิบเลยอ่ะ อย่าลืมแท็กแฟนแท็กเพื่อนมาดูชวนกันไปเที่ยวกับหมากับแมวที่เรารักกันด้วยนะครับ วันนี้มหึหมาขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มไม่ค่อยตรง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ